อ๋อ
เอ้ย
อ้าวแล้วมันไม่มีเลือดเหรอ
มีอยู่ด้านขวาบน
เอ้ย
วี
ว้าย
เฮ้ยอย่างแย่
เลือดจะตายเลย ไม่นะ
คือ
สมทุยใจเย็นสมทุยสมทุย
สม
ผมคุย
ก็อะไรวะเนี่ย
กรีดดังกว่าตอนเล่นผี
มาใครกินเล่นผีไม่มี
New Player
โอ้ย โอ้ย
นิว
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หลบได้ไงวะเนี่ยโอ้
พี่เบมพี่เบม
ฉันยังไม่ตายเออดีเนี่ย
ว้าย
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ย
ไอ้ตัวเขียวนี่ เหมือนเขี้ยว
ไอ้
อะไรวะ
โอ้ย เฮ้ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
ไอ้จะตัวเข้าไปเนี่ยไอ้ จะตก นั่นน่ะ คุณหมีมีข่าวภาคไปเล่นไปได้ไหม ดู ก่อนจะภาคไป เดี๋ยวนะ มันจะเล่นยังไงวะเนี่ยภาคไปเล่นไป
ทั้งเม็ด
ทำไมตีก่อนแล้วโดนฮิตวะ ไอ้ เดี๋ยวออกวงไฟกันออกวงไฟกัน
วี
อ้าว อะไรวะครับเนี่ย
ว่าแล้วโดนแน่
รู้แล้วว่าโดนอะไร เต็มสองตา โอ้ย
เอา
เอ๋ เสีย เฮ้ยอ้า เอ้ย เอ้ย โอ้
ไปแล้วแม่
ทำไมตกเองวะ
ยังไม่ ทำอะไรเลย ของการตีบอลตีแม่
เชื่อเชื่อ เชื่อ
อุ้ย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 
อะไรวะเนี่ย แดงไม่ขึ้น แดงไม่ขึ้นเหรอ อ้า
เออ
โอ๊ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุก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  เฮ้ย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 เอาตกตายเองอีกแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกลุกอ้า
โอ้ย
เฮ้ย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 มัน เดี๋ยวตาย เออตายอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
เอา เล่นของมันเดียวกันเองซะแล้ว
บอกว่าเดียวกันโดนฆ่าแต่เดียว เอ้านึกว่าไม่รู้ตัว นึกว่า ไม่นะ อุ้ย โอ้พอดีเป๊ะเลยจังหวะ ตัวเนียนตัวเนียนมีตัวเนียนมีตัวเนียนเอ้ยเฮ้ย ไอ้ป่าเมื่อโดนได้ไหมกูไปแล้ว
ไม่รู้หรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่ารู้แล้วล่ะถ้าขนาดนี้ไม่น่ารู้แล้วล่ะ
โอ้
ได้เวลาลุมได้เวลาลุมได้เวลาลุมโอ้ยไอ้สมชาย
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยลวกอีกแล้ว ลวกอีกแล้ว กูเกลียดด่านนี้
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมกูต้องลงไปด้วยอ่ะกูตายอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยว
ใครทางไหนวะไอ้เว็บแคมตกเว็บแคมตกเว็บแคมตก
เฮ้ย
เว็บแคมไปนอนก่อนลูกแป๊บนึง กล้องเว็บแคมตกโอ้โห
ต้องไปทำ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเหรอต้นไม้เหรอ
โอ๊ยอ้า